ค่ำคืนที่เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ค่ำคืนวันศุกร์ที่ลมพัดหวีดหวิว พาดผ่านยอดต้นไม้ใหญ่ริมถนนเปลี่ยวๆนอกเมือง คืนนี้เงียบกว่าทุกคืน มันชวนให้รู้สึกขนลุกแปลกๆ นาฬิกาตีบอกเวลา ตี 2 ทางเดินสามแยกตรงหน้ามืดสลัว มีเพียงแสงไฟกระพริบจากร้านค้าที่ปิดไปแล้วส่องวูบวาบไกลๆ เผยให้เห็นรอยปูนแตกเป็นเส้น ราวกับรอยแผลเก่าบนพื้นยางมะตอย ไอ้ปอ หัวโจกของแก๊งเด็กวัด ที่รวมตัวกันแค่5คนเพื่อความคึกคะนองยามดึก เดินนำหน้าลิ่ว โดยมีไอ้แบงค์ตัวรองหัวหน้าที่ชอบอวดเบ่งตลอดเวลา ส่วนไอ้ชิน ไอ้โอ๊ตและไอ้เก่ง เดินตามต้อยๆ ท่าทางงอๆ พวกมันกำลังจะกลับบ้านหลังจากไปขโมยมะม่วงที่สวนป้าอิ่มท้ายหมู่บ้านมาได้ถุงใหญ่ เฮ้ย ดูดิ มีใครเอาของมาเซ่นอีกแล้ววะ ไอ้แบงค์ชี้ไปที่กองกระทงใบตองกล้วยเล็กๆ ที่วางอยู่ริมถนนตรงมุมสามแยก มีข้าวสุก ไข่ต้ม น้ำเปล่า และขนมหวานหน้าตาคล้ายทองหยิบ วางรวมกันอยู่ พวกคนแก่แม่งก็เชื่อกันไปได้นะ ผีเผลออะไรจะมาแดก ก็เขาเชื่อกันว่าเอามาเลี้ยงผีไม่มีญาติไงแบงค์ ไอชินพูดเสียงอ่อยๆ พวกสัมภเวสีอะ ไอปอหัวเราะในลำคอ ผีบ้าผีบออะไรวะ มีแต่คนบ้าเท่านั้นนะที่กลัว มันเร่งฝีเท้าไปหยุดตรงหน้ากองกระทงนั้นพอดี ลองดูดิ ผีมันจะโผล่มาแดกไหม ไอ้แบงค์พูดแล้วยกเท้าขึ้นท่าทางจะเตะ แต่ไอ้ปอนั้นตัดหน้ามันซะก่อน รองเท้าผ้าใบของไอ้ปอกระแทกเข้ากับกระทงข้าวอย่างจัง กระทงกระเด็นแตก ข้าวปลาอาหารกระจายเกลื่อนพื้น เสียงกระทงกล้วยที่ใส่ไข่ต้มอยู่ข้างๆ กลิ้งคลุกๆไปไกล จนชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง ฮ่าฮ่าไอ้ปอหัวเราะร่า สะใจกับสิ่งที่ทำลงไป เพื่อนๆของมันบางคนก็หัวเราะตาม แต่บางคนก็เริ่มหน้าซีด เฮ้ยปอ มึงทำอะไรวะ ไอ้โอ๊ตพูดเสียงสั่นๆ เดี๋ยวผีมันก็โกรธเอาหรอก โกรธอะไรวะ ถ้ามีจริงก็ออกมาดิ ทันใดนั้นเอง ลมที่พัดอยู่เบาๆก็กลายเป็นกระโชกแรง ต้นไม้ใหญ่โยกไหวราวกับจะหักโค่น แสงไฟจากร้านค้าที่กระพริบอยู่แล้ว ก็ดับพรึบลงไปในทันที ทำให้สามแยกนั้นมืดสนิทในพริบตา เฮ้ย ไฟดับ ไอ้เก่งร้องลั่น เสียงหัวเราะของไอ้ปอหุบฉับพลัน ความมืดที่มาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้พวกมันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เสียงแหบโหยดังขึ้นใกล้ๆ คล้ายเสียงคนแก่ที่กำลังกินอาหารปนความเจ็บปวด มันดังมาจากทางที่กระทงใบตองกล้วย กลิ้งไปชนกับเสาไฟฟ้า พวกมันหันขวับไปมอง ในความมืดสลัว ปรากฏเงาตะคุ่มตะคุ่ม เงาร่างหนึ่งยืนนิ่งอยู่ข้างเสาไฟฟ้า มันสูงผอมกระหร่องจนดูผิดรูปผิดร่าง เสื้อผ้าที่สวมใส่ดูขาดวิ่นคล้ายผ้าขี้ริ้วเก่า และสิ่งที่ทำให้พวกมันหนาวสั่นวาบคือ กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าสาบสางเหมือนซากศพที่ขึ้นอืดคละคลุ้งมาตามลม เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามาอีกนิด เหมือนเสียงร้องที่เจ็บปวดทรมาน ไอ้แบงค์ที่เมื่อกี้ยังปากดี ตอนนี้หน้าถอดสีดูขาวซีดอย่างเห็นได้ชัด วิ่ง ไอ้ปอตะโกนสุดเสียง มันไม่รอช้าที่จะหันหลังวิ่งนำไปก่อนเพื่อน พวกที่เหลือก็วิ่งตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต ข้าวของที่ขโมยมาหลุดมือตกกระจัดกระจายหายไปหมด เสียงฝีเท้าของพวกมันกระทบพื้นดังตับตับ แต่เสียงที่น่ากลัวกว่าคือเสียง ที่ยังคงตามมาติดติดไม่ห่าง ลมเย็นวูบพัดมา ไอชินที่วิ่งรั้งท้ายสุด รู้สึกเหมือนมีลมเย็นไปเป่ารดต้นคอ มันรีบหันไปมองภาพที่เห็นทำให้มันแทบหยุดหายใจ เงาร่างผอมนั้นกำลังกระโดดตามพวกมันมา ไม่ใช่การเดิน แต่มันคือการกระโดดเหมือนกบกระโดด แต่ละครั้งที่เท้ามันกระทบพื้น ก็เกิดเสียง ตับ ตับ ราวกับเสียงเนื้อที่กระแทกกัน กลิ่นเน่าเหม็นยิ่งเข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก เฮีย ไอชินร้องลั่นแล้วเร่งฝีเท้าสุดชีวิต พวกมันวิ่งพุ่งเข้าสู่ถนนหลักที่มีแสงไฟสว่างกว่า แต่ดูเหมือนว่าเงาปริศนานั้นจะหยุดตามมาแล้ว เมื่อพวกมันมองกลับไป สามแยกนั้นยังคงมืดสนิทและว่างเปล่า ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแล้ว หลังจากนั้น พวกเด็กวัดทั้งห้าคนก็เลิกไปซ่าตอนกลางคืน พวกมันกลัวการผ่านสามแยกนั้นไปเลย แม้กระทั่งตอนกลางวันแสกๆ แต่เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านั้น คืนต่อมา ไอ้ปอตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ สิ่งแรกที่เห็นคือเพดานที่มืดสนิท แต่มันรู้สึกถึงลมเย็นๆที่ปลายเท้า และกลิ่นเหม็นเน่าสาบสางแบบเดียวกับที่สามแยกวันนั้น เสียงนั้นดังขึ้นปลายเท้า ไอ้ปอกลืนน้ำลายเอื้อก แล้วค่อยๆหันไปมอง ในความมืดรางๆ มันเห็นเงาร่างผอมยืนก้มหน้าอยู่ปลายเท้า เสื้อผ้าขาดวิ่น ผมเผ้ายาวรุงรัง แต่สิ่งที่ทำให้มันแทบช็อกคือ ปากของผีตนนั้นกำลังขยับงับ เหมือนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่าง และในมือของผีตนนั้นคือไข่ต้มใบนั้น ใบที่กระเด็นตกออกจากกระทงตอนที่พวกมันเตะเล่นกัน
อร่อย
เสียงแหบโหยนั้นดังขึ้นเบาๆ พร้อมกับที่เงาร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตามันกลวงโบเป็นเบ้าลึก แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือริมฝีปากที่ขาวซีดและฟันที่ยาวจนผิดปกติ มันยิ้มให้ไอ้ปอ พร้อมกับดึงไข่ต้มที่เคี้ยวอยู่อีกครึ่งใบออก แล้วเอามาจ่อที่ปาก
กินด้วยกันสิ
ไอ้ปออ้าปากร้องสุดเสียง ทันใดนั้นมันก็ตื่นขึ้นมาในสภาพหอบเหนื่อย เหงื่อท่วมตัว และพบตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องนอนของตัวเอง มันเป็นแค่ฝันร้าย แต่กลิ่นเหม็นเน่ายังคงติดอยู่ในจมูกของเขา และความหวาดกลัวยังคงเกาะกินใจ ไม่กี่วันต่อมา ไอ้แบงก์ก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน ไอ้ชิน ไอ้โอ๊ต และไอ้เก่งก็เช่นกัน พวกมันไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อ แต่ความหลอนที่พวกมันได้สัมผัสในคืนนั้น และสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนในฝัน ยังคงเป็นเงาติดตามพวกมันไปตลอดชีวิต ราวกับว่า ผีสัมภเวสีที่มากิน เครื่องเซ่นเหล่านั้น ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เพื่อทวงคืนกับสิ่งที่พวกมันได้ทำลายไปไม่ว่ากี่ปีผ่านไปก็ตาม อย่าไว้ใจ บางสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีตัวตน อาจแค่ยังไม่ถึงเวลาโผล่มาให้เห็น ถ้าคุณเคยเหยียบของเซ่นโดยไม่ตั้งใจ ก็แค่หวังว่า เขาจะยังไม่ตามคุณกลับมานะครับ ฝากกดติดตามช่องหลอนรอบมุ้ง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ